สวัสดีครับ วันนี้ Smart Kit จะมาแนะนำวิธีการประกอบตู้เติมเงิน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ วิธี ที่จะแนะนำนี่ก็เพื่อสำหรับ ท่านผู้ประกอบการที่จะซื้อชิ้นส่วนไปประกอบกันเองเพื่อลดต้นทุนหรือพวกช่างนะครับ ประกอบกัน จะแนะนำทีละชิ้นนะครับ เริ่มจาก บอร์ด อันนี้เราเรียกว่าบอร์ดจอนะครับ บอร์ด display เป็นจอ 3.5 นิ้ว จอ TFT นะครับ จอสี ส่วนต่อไป ก็จะมีเมนบอร์ด นะครับ ต่อไปจะเป็น บอร์ด GSM ซึ่งมีซิมทั้งหมด 4 ซิม รองรับได้ 4 เครือข่ายนะครับ GSM ของเราใช้ซิม 900 นะครับ ต่อไปเป็นสมองของตู้เติมเงินก็คือ CPU ครับ สังเกตว่าบอร์ดทุกบอร์ดของเรา ยืนยันการออกแบบด้วยตัวเองนะครับ จะมีคำว่า Smart Kit Top Up อยู่ ทุกบอร์ด ครับ บอร์ดต่อไปที่สำคัญก็คือ บอร์ด sound หรือบอร์ดเสียง นะครับ ตัวนี้จะมีลำโพงอยู่ด้านหลัง และจะมี หลอด LED ซึ่งเป็นไฟส่องบริเวณด้านหน้าของตู้นะครับ ต่อไปจะเป็นบอร์ด ควบคุมมอเตอร์ ที่รับและคืนเงินนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ เราจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้วยกัน 3 จุด เพื่อจะตรวจสอบไม่ให้มี การพลาดเลยนะครับ บอร์ดต่อไป เป็นบอร์ดไซเรน มีทั้งสัญญาณไฟและสัญญาณเสียงนะครับ เป็น siren alarm แล้วก็มี keypad ซึ่งเป็น keypad ทั่วๆไปที่ใช้ในโทรศัพท์สาธารณะ แล้วก็ใช้ นี่คือตัวรับแบงค์ ของยี่ห้อ ICT รุ่น NK77 ตัวรับเหรียญของ ICT เช่นเดียวกันนะครับ มีมอเตอร์ใช้ในการ รับเงินคืนเงิน นะครับ มีสายอยู่1ชุดที่ใช้เดินในตู้ และสายแพรนี้สำหรับเดิน จาก keypad นะครับ ก็จะมี switching ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟ ที่ใช้ในตู้นะครับ และอีกส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือ SD card ซึ่งจะบรรจุซอฟต์แวร์ อยู่ในนี้นะครับ เรามาเริ่มประกอบกัน ขั้นแรกเราจะประกอบ ตัวเมนบอร์ดกับตัว จอ ครับ ด้านหลังของเมนบอร์ดจะมี เสา connector นะครับอยู่ สังเกตจะมี ลูกศร สีขาวๆอยู่คือขาหนึ่งนะครับ ด้านหลังของจอก็เช่นเดียวกันจะมีลูกศร ระบุขาหนึ่งเข้าไว้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องใส่ SD นะครับ เราใช้ขาหนึ่งให้ตรงกับขาหนึ่งนะครับเสียบเข้าด้วยกัน ออกแรงกดเล็กน้อย นะครับแล้วก็ยึด ทำการยึด ด้วยน็อตให้ทั้งสองบอร์ดนี้ติดกันแน่นหนา มีจุดยึดอยู่4มุมนะครับ เสร็จเรียบร้อยจากนั้น เราจะใส่บอร์ด GSM ครับเราจะสังเกตเราจะมีเสารองรับอยู่2จุดนะครับ ใส่ครับ ให้ตรงขาหนึ่งก็คือตรงกับขาหนึ่งเช่นเดียวกันแล้วก็กด ครับ ยึดน็อต จากนั้น จะเป็นบอร์ด CPU นะครับ เราจะสังเกตเห็นตรงมุม จะมีอยู่มุมหนึ่งเป็นแถบสีขาว ที่เมนบอร์ดก็เช่นเดียวกันให้มุมที่แถบสีขาวนี้อยู่ตรงกันนะครับ ก็เสียบลงไป ออกแรงกด เท่านี้ครับออกมาถ้าเมื่อดูด้านข้างจะเห็นมี3ชั้นนะครับ ชั้นแรกจะเป็นจอชั้นที่2เป็นเมนบอร์ดชั้นที่3นี้จะเป็น CPU และ GSM นะครับ จากนั้นเรามาทดสอบ เรามาทดสอบดูนะครับ จ่ายไฟเข้าไป ตอนนี้จะเป็นจอขาวไม่มีอะไรอยู่ เพราะว่ายังไม่มีการลงซอฟต์แวร์ นะครับแล้วตอนนี้เราจะมาลงซอฟต์แวร์กัน การลงซอฟต์แวร์ก็ไม่มีอะไรครับง่ายๆเรานำ SD card มาต่อกับคอมพิวเตอร์ ครับเราจะมีซอฟต์แวร์ให้ ครับแล้วก็ Copy ซอฟต์แวร์ลงมาใน SD card ตอนนี้ซอฟต์แวร์ลงมาอยู่ใน SD card เรียบร้อยแล้ว ครับ จากนั้นนำ SD card มาเสียบไว้ที่ช่อง ใส่ SD บริเวณด้านหลังจอนี้นะครับ กดลงไป และ เลื่อนปุ่มโปรแกรมนะครับเป็นปุ่มสีฟ้าๆขาวๆตรงนี้เลื่อนมาทางด้านโปรแกรม เลื่อนเสร็จปุ๊บเราก็ทำการจ่ายไฟ จะสังเกตเมื่อจ่ายไฟจะสังเกตว่าจะมีเสียงดังปี๊บนะครับ และจะมีตัวเลขขึ้นที่หน้าจอตอนนี้เรากำลังทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ ใน SD card ลงมาที่ CPU ของ บอร์ดเติมเงิน การอัปเกรดซอฟต์แวร์ของเราง่ายมาก ตัวเลขก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงศูนย์ เดี๋ยวตอนซอฟต์แวร์โหลดเสร็จจะมีเสียงดังปี๊บอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับเรียบร้อยแล้วครับ ถอดปลั๊กของ power supply ออก และเลื่อนสวิตช์ตัวเดิมกลับมายังตำแหน่งรันนะครับ จากนั้นจ่ายไฟไปดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ซอฟต์แวร์ทำงานแล้วนะครับทดสอบด้วยการ เสียบคีย์แพดนะครับ แล้วลองกด นี่นะครับ บอร์ดทำงานได้แล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาแนะนำ วิธีประกอบบอร์ดทั้งหมดและอุปกรณ์ที่มีอยู่ ลงไปบน ตู้กันนะครับ